พวกเราเกือบตายรวมถึงเนี่ยก็เกือบหนูหนูจะคิดสั้นเลยจริงๆเผอิญว่าหนูจะ หนูยังแม่กระชากมาหนูโทรหาพี่
พี่ปอเช่พี่ปอ
พี่พี่ปอ
ค่ะ
บอกว่าพี่ปอ หนูมั่นใจว่าพี่เก๋ตายเพราะไอ้เอิร์ก
เออ
เพราะหนูเนี่ย แล้วพี่ปอก็ปลอบใจหนูถูกไหมวันนั้นหนูพูดว่าอะไรไง
อืม
ก็ คือลิลลี่ก็ณวันนั้นเนี่ยคือตอนที่เออ เขาหนีไปอะค่ะก็น้องลิลลี่ก็เสียใจมากแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม อืม
เราก็ปลอบน้องลิลลี่แหละว่าเราอะคือแบบลองดูเก๋เป็นตัวอย่างว่าเก๋อะคือแบบเขา เขาจากไปโดยที่เขาแบบเหมือนกับว่า คนชั่วลอยนวลอะเนาะ
อืม
น้องลิลลี่ก็ต้องสู้แล้วก็เลยบอกว่าให้แบบว่าคิดถึงว่า
เออ
คนที่เขาแบบเสียชีวิตไปแล้วอะอย่างเก๋อะเขาไม่มีโอกาสได้ต่อสู้เลยก็อยากให้น้องลิลลี่อะแบบ สู้สู้คือเหมือนกับถึง
อืม
แล้ว
แม้ว่า
อ่ะยังไง
วันนั้นที่คุยกับพี่เขา
หนูจ๋าหนูจะรูดซิปขึ้นสักนิดหนึ่งไหมลูกหรือไม่หรือไม่รูดนะ
มันรูดไม่ได้มันได้แค่นี้ละค่ะ
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรเพราะหลายคนบอกเอาบาร์ออกได้ไหมเอาบาร์ออกได้ไหม ไม่ใช่บาร์ของน้องนะหมายถึงบาร์หมายถึงบาร์ที่หน้าจอเอออ่ะเชิญเชิญเชิญต่อ
ได้หมดค่ะเพราะเป็นแล้ว
โอเคใจเย็นใจเย็น
หนูก็พยายามลืมทุกอย่างแล้วยกโทษให้อภัยใช้ธรรมะปฏิบัติจิตใจ เพราะว่าหนูก็พลาดเองที่เชื่อใจคนชั่วอย่างมึง เพราะฉะนั้น
ใจเย็นๆ
กูเอาอโหสิกรรมให้มึงแล้วนะเอิร์ก
อืม
ใจเย็นใจเย็น
บอกมึงหลายครั้งแล้วว่า
อืม
ชีวิตกูเนี่ยไม่เคยสาปแช่งใคร
แต่พี่ถามนิดหนึ่งได้ไหมว่าทำไมก็ถึงต้องมาว่าเหงียนอย่างนั้นด้วยว่าฉีกหน้ากากเหงียนเมายาหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมก็ถึงมาพูดอย่างนั้น
คือเขาก็ว่าคนหลายคนนะก็มันอิจฉาลี่ไงตัวมันทำให้ลี่ดังไม่ได้แล้ววันนี้ลี่ดังด้วยแสงของพี่หนุ่ม
คือ
เออโอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับพี่เลยไม่เกี่ยวกับพี่เลยเออ
ให้ลี่ เออ มันก็เลยมันก็เลยอิจฉาตาร้อนไงก็คือมันรับเรื่องจริงไม่ได้ว่ามึงฆ่าคนฆ่าตะกอนแล้วเกือบฆ่ากู
อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก๋ เอิร์ก เลเดอเรอร์ส่งข้อความมาแล้วนะครับ
ว่า
ส่งมาเลย
บอกขอไม่คุย
แล้วมึงจะโพสต์มาทำแมวเลย
ก็มึงกระจอกไงเออมึงปากปากดีแต่ในไอจีไอ้คักทุย มึงอ่ะ
<laughs> โพสต์เจรจาจะโพสต์มาทำไมเขาให้คุยไม่คุย
โอ้ เอาโอเค
อันนี้นะคะก็เป็นใบที่หนูใบใบการัน
เออ
นี่นี่
ตีที่หนูซื้อมาจากไอ้นี่นะ
ไม่ขอโฟนอินนะครับพี่ได้ลงทุกอย่างไปหมดแล้วครับ นี่
ไอ้กระจอกเออเฮ้ย
อืม คือ คือมันพูดย้อนแย้งอ่ะมันบอกอยากให้เจรจา
เออ อ่าอ่ะยังไงนะคุณจะพูดอ่ะเขาลงมาอย่างเงี้ยอ่ะ
ก็มึงเป็นคนกระจอกอ่ะพี่จ๋าพี่พูดดีแต่ปากอ่ะมีแต่น้ำลายเน่าๆอ่ะเออคนตัวเองเลวคนเดียวยังไม่พอยังเอาน้องเอาแม่ตามไปด้วยอีกคือแบบมันเกินไปนะครอบครัวพวกมึงอ่ะ เอ้ย กู
อืม
อืม
อยากจะ มึงกลับมาประเทศไทยเนี่ยแม่มึงน่ะ
เออเอา
เดี๋ยวกูจัดให้เลยลิลลี่สไตล์
โอเคนะ คุณนี่ฝากจัดการเรื่องนี้
ครับ